กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีครับ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 9:30 น.นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้นางณัฐนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสศิธรแพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการณ์เพื่อกำกับหน่วยตรวจภาคเอกชน เข้าประเมินสถานประกอบกิจการ ในการตรวจประเมินเพื่อขอการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับสมบูรณ์ขั้นตอนที่ 1 ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตอาหารสัตว์ เวลา 10 นาฬิกาพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน สสค.ขอนแก่น ได้ดำเนินการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้ง กรณีนายจ้างประเภทขนส่งสินค้า เปลี่ยนแปลงสถานที่ปฏิบัติงานของลูกจ้าง พนักงานขับรถ 18 ล้อจำนวน 10 คน ไปปฏิบัติงานคลังสินค้าในจังหวัดอื่นเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 โดยลูกจ้างไม่ยินยอมจำนวน 3 คน ผลการเจรจาลูกจ้างจำนวน 3 คนขอปฏิบัติงานสถานที่เดิมและตำแหน่งเดิม เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพ และมีภารกิจที่ต้องดูแลครอบครัว ผู้แทนนายจ้างรับข้อเสนอลูกจ้างไปพิจารณา และจะแจ้งให้ลูกจ้างทราบภายในวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ต่อไป ทั้งนี้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน ได้ชี้แจงข้อกฎหมายให้ทั้งสองฝ่ายทราบ และแนะนำให้ทั้งสองฝ่าย เจรจาร่วมกันบนพื้นฐานของแรงงานสัมพันธ์ที่ดี และหลักสุจริตใจ โดยทั้งสองฝ่ายได้ทราบและเข้าใจดีแล้ว มาต่อกันด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบบริษัทประกันภัยกันบ้างครับ นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานลงพื้นที่ตรวจสอบบริษัทประกันภัย ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อเฝ้าระวังกรณีธุรกิจประกันภัย ประสบปัญหาหรือมีการเลิกจ้างพนักงาน จากการลงพื้นที่พบว่าบริษัทประกันภัยได้ดำเนินกิจการตามปกติ พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงสิทธิ์ และแนะนำนายจ้างให้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน หากมีการเลิกจ้างหรือปิดกิจการ และจะได้ดำเนินการตรวจสอบบริษัทประกันภัยที่เหลืออีกต่อไป วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13:30 น.นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมวันรัฐพิธีวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ โดยมีพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในฐานะพระองค์ทรงเป็น พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสมศักดิ์ จันตกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี วันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13 นาฬิกา นางสุจิตา วันดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นวิทยากรบรรยาย ในหัวข้อ สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในโครงการปัจฉิมนิเทศ ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ณ ห้องประชุมพระธาตุขามแก่น วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง มีผู้เข้าร่วม 340 คน เวลา 14 นาฬิกา กลุ่มลูกจ้างจำนวน 10 คนในสถานประกอบกิจการประเภท ผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้า ยื่นขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีค่าชดเชย เนื่องจากนายจ้างได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 และถูกเลิกจ้างซึ่งคำสั่งถึงที่สุดแล้ว ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจง ระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พุทธศักราช 2564 ให้ลูกจ้างทราบแล้ว และในวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13:30 น.นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการรายงานติดตามผลการดำเนินการ ตามมาตรา 6 และ 6/1 พุทธศักราช 2551 กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานระดับภูมิภาค ผ่านระบบเทเลคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นชั้น 2 ในรอบสัปดาห์นี้ ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้างลูกจ้าง ประเภทกิจการเร่งรัดหนี้สิน รักษาความปลอดภัย รับเหมาก่อสร้าง และอื่นๆ เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ประเภทกิจการ ร้านกาแฟ รักษาความปลอดภัย และจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม จำนวน 5 ราย ลูกจ้างรวม 5 คน เกี่ยวกับค่าจ้างรวมเป็นเงินจำนวน 84,125 บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ประเภทกิจการ ขนส่งสินค้าและขนถ่ายสินค้า จำนวน 2 ราย จ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้าง รวมเป็นเงิน 33,500 บาท กสล.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ